ไม่โตอยู่ดี ก็ยังเหมือนเดิมก็ยังสนุกสนานลันลาแล้วก็มีก็รับผิดชอบงานก็ตอบเหมือนเดิมมา5 ปีแล้วป่ะ
ไม่งั้นถามว่าวันเกิดตัวเองอยากทำอะไรตัวเองหรืออวยพรตัวเองยังไงบ้าง
อ๋อผู้จัดการขอพรให้
อ่ะทำไมอ่ะ
ปีนี้นั่งขอพรพระให้บอกว่าขอให้เฟิร์นน่ะสุขภาพแข็งแรงและไม่เจ็บไม่ป่วยอีกเลยเพื่อที่เฟิร์นจะได้ทำงานหนักตลอดไป
แสดงว่าที่ผ่านมาก็คือ
ป่วยตลอด
มีบ้าง
มีบ้าง
หรือไม่ก็แปลว่าปีนี้จะรับงานหนักขึ้นหรือเปล่า
เอ อ อันนี้เขาอวยพรหรือเขาแจ้งให้ทราบ
น่าจะแจ้งทราบน่าจะลงคิวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่มันเกิดแต่ละปีเฟิร์นได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
โอ้
เพราะเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรจริงๆค่ะก็เลยไม่เคยซื้ออะไรเลยค่ะ
เออ
แปลกไหมคะ
เพราะว่าบ้านก็เสร็จหมดแล้วใช่ไหม
บ้านก็เสร็จแล้วรถก็มีเดินทาง สตังค์ก็กินข้าวกอง เสื้อผ้าก็มีหลายแบรนด์อุปถัมภ์
เอาเงินที่ได้ที่ทำได้ไปเก็บไว้ที่ไหนคะ
เก็บไว้หมดเลยค่ะ
เราดู save ตั้งแต่เข้าวงการจนวันนี้ก็ยัง save อยู่
คือก็ใช้ค่ะก็กินอะไรอย่างมีความสุขแต่ว่า อยู่กองมันจะไปกินอะไรได้อะเนาะแล้วหนูก็อยู่กองแบบแทบจะทั้งวันทั้ง
เออก็จริง
ทำไมพี่ถามแล้ววันเกิดมันมีการแบบมื้อพิเศษไหมที่แบบว่าอันนี้ฉันอยาก
คืน
วันนี้ไปดินเนอร์
กินด้วยราคามัน
โอมากาเสะนี่
ก็กินได้ค่ะแต่ไม่ได้แบบต้องเป็นวันสำคัญบางวันคือถ้าเกิดอย่างผู้จัดการหนูจะเป็นคนอยากกินซะมากกว่าแบบอยู่ในป่านานๆก็จะบอกว่าพาเข้าห้างเดี๋ยวนี้
อ่า
ฉันจะกินสิ่งนี้อะไรเงี้ยก็อาละวาดก็จะ ดับรำคาญไปเข้าห้างอะไรเงี้ย
ก็มี moment แบบนั้นเหมือนกัน
มีค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆอยากกินหนูอะอยู่ตรงไหนกินอะไรหนูก็ enjoy หมดละค่ะ
ใช้ชีวิตสมถะมากเลยอ่ะ
ทำไมหนู
สุดๆแล้วเธอจะรำคาญฉันเพราะว่าคนรอบตัวบอกว่าชวนไปไหนก็อะไรก็ไม่มีอยากกินไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไรเลยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันขัดกับความเป็นเราไหมพี่เฟิร์นเพราะหลายคนมองว่าเราดูแพงดูสวยมันต้องแบบว่าหรูหราหมาเห่าแต่สิ่งที่กินก็คือข้าวกล่อง
แต่ เออ
อันนี้ไม่ขัดกับความเป็นเราเลยนะเป็นเรา100%คนดูดูผิดตอนนี้
แล้วทำไมหนูประหยัดขนาดนี้
หนูไม่ได้ประหยัดเลยหนู
แต่คือไม่มีโอกาสไม่มี
อยู่ง่ายจังอ่ะ
แค่หนูเป็นคนอยู่ง่ายเฉยๆค่ะใช่
คือเราไม่มีโอกาสได้ใช้เงินอย่างนั้นเหรอเฟิร์นเราถึงแบบว่าใช้ชีวิตแบบว่าเออเหมือนคนธรรมดามากอ่ะ
บ้านเลย
ก็ หนูใช้ชีวิตธรรมดามากกว่าค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่อยากได้อยากซื้อก็ซื้อได้นะคะแต่แค่ไม่ค่อยได้อยากได้อะไรอะค่ะกินง่ายกินอะไรก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้พี่ใช้คำว่ามัธยัสถ์หรือว่าใช้คำว่า
ออมประหยัด
อ่าเรียกได้ว่าไม่ได้ใช้ตังค์เลยค่ะคือจริงๆข้าวกับไข่ต้มหนูก็
อ่า
หรอ
อ่ะแล้วถ้าถาม
มันง่ายไปไหมเฟิร์น ไข่ต้มอย่างเงี้ย
ง่ายเหรอ ก็ง่ายแหละเพราะว่าถ้าทอดมันจะลำบากกว่าเนาะ
ไม่มันเออ
เออ
ต้มอาจจะลำบากแกะเปลือกนิดหน่อยแต่ว่าถ้าทอด
แล้วถ้าถามไปคนว่า
เออ
อ่ะเฟิร์นชอบกินอะไร
ส่วนมากไปหมดกับอะไร
อะไรนะคะ
หมดกับอะไร
ส่วนมาก
เงินที่เราได้มา
เงินเออใช้กับอะไรอ่ะหรือเก็บอย่างเดียว
สมมติเงินที่เราได้มาส่วนมากมันไปหมดกับอะไร
อ๋อพวกอุปกรณ์ฝึกความอดทนหมา
ฮะ
ส่วนใหญ่อ่ะนะ น่ารัก
แป๊บนึงแป๊บนึงหยุดก่อน
นักข่าวเบ้ปากไม่เลิศเลยค่ะ
สะกิดกูเหมือนกูเป็นหมาเนี่ย
ใช่
หมา
ใช่หมาเห็นไหมมันรู้
ฝึก
พอฝึกหมาจริงๆคือ
คือยังไงเฟิร์นมันเป็นอุปกรณ์
มันซน
อ่า
เนี่ยหนูสัมภาษณ์เรื่องหมาทุกอันคนรำคาญแล้วเนี่ยคือด้วยความที่มันซนเราก็ต้องมีพรมใหญ่
อ่า
ๆ ที่เอาของกินไปซ่อน
อ่า
และให้เขาไปรื้อในนั้น
อ่า
ส่วนใหญ่หนูหมดเงินไปกับอันเนี้ยค่ะช้อปปิ้งออนไลน์ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนผืนพรมให้หมารื้อเปลี่ยนแครอทให้หมาเอาหน้าดึงออกมาแล้วหน้าจุ่มลงไปอะไรอย่างนี้เงินหนูกระจายไปกับแค่นั้นค่ะส่วนใหญ่
ก็เปลี่ยนพรมอีกแล้วให้มาอ๋อ อ่า
แสดงว่าน้องหมานี่คืออยู่ดีกินดีใช้แบรนด์เนมของหมา
เออเหรอ
ก็อาจจะยังแต่อยู่ดีกินดีแน่นอนแต่ว่าแบรนด์เนมก็
เอา
ยังเพราะมันกัดทิ้งหมดทุกอย่างค่ะใช่
อย่างอุปกรณ์ที่เราซื้อมันแพงมากขนาดที่แบบไปเฟิร์นต้องทำงานน่ะ
249ต่อผืนอะไรเงี้ยก็ชื่นใจแล้ว
ไม่เพราะอุปกรณ์ของสิ่งที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมันค่อนข้างที่ราคาสูง
เออ
249นะคะพรมผืนหนึ่งใหญ่เบ้อเร่อเลย
เอา 240 เออ
ประหยัดก็ไปอย่างนี้
ก็ไม่ได้คือมันราคานี้จริงๆ search เลยถึง400กว่าบาทเองมันเป็นแค่พรมเหมือนพรมเช็ดเท้าบ้านๆสมัยก่อนนะคะแล้วเขาเอาอาหารไปใส่เพื่อให้เขาฝึกดมทุกคนอึ้งเลย
เอางี้เอางี้ชุดนอนดาราสาวใส่อะไรอยากรู้
ชุดนอนก็มีหมดเลยค่ะบางทีก็ได้มา
อุปถัมภ์อีกชุดนอน
ก็มีอุปถัมภ์แล้วก็มีที่เพื่อนๆซื้อให้ก็มีพี่นนท์ก็เคยซื้อชุดนอนให้อะไรอย่างงี้ก็ยังเป็นซื้อให้อยู่ดี
เพราะว่าหลายแบรนด์ถ้ารับรู้คงจะ happy ว่าเธอใช้ทุกอย่างที่เป็นของ
เพราะว่าทุกแบรนด์ที่หนูรับเขามีคุณภาพจริงๆ
แต่ว่าทุกแบรนด์ที่เราเป็นเขาก็ส่งมาให้เราใช้เหรอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็ประหยัดตรงนั้นไป
ใช่แต่ว่าบางทีถ้าเราไปถึงช็อปเราก็อุดหนุนเขานะคะแต่เขาก็จะแถมกลับมาให้อีกล็อตหนึ่งค่ะ
พี่ถามตรงๆเลยที่บ้านขาดอะไรบ้างลูก
ไม่
เผื่อพูดเผื่อไว้มันจะ
สปอนเซอร์อะ
ไม่ขาดอะไรเลยค่ะแต่ถ้าใครอยากมาอยู่ร่วมบ้านเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้อีกค่ะ
อยากอยู่ร่วมบ้านไหม
ขายกัน
เออ
ใครอ่ะเหงา
เออ เดี๋ยวเฟิร์นขอย้อนกลับไปนิดนึงไหมประสบการณ์การตกเครื่องมันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้นที่มันทำไม
เออ ได้ค่ะ หนูอายมากค่ะมันเป็นความผิดพลาดของตัวเองจริงๆเพราะว่าหนูนั่งอยู่หน้าในเล้าหน้า gate ที่จะขึ้นเลยแล้วดันดูเวลาไอ้ที่มันขึ้นป้ายค่ะ
เออ
ว่า9โมงแต่ใน boarding อ่ะเป็น8โมง15ในตั๋ว
อ่า
ก็เข้าใจมาตลอดว่า9หนูก็นั่งเลยทาครีมกินกาแฟ อาบน้ำล้างหน้ากิน9โมงถือกระเป๋าไปถึงปุ๊บ gate close ทุกอย่างปิดหมดแล้วถึงได้มารู้ว่าอ้าว9โมงนี่คือเครื่องออกไปแล้วแต่เวลาเรียกอ่ะคือ8โมง
ก็คือปิดประตูเครื่องออก
15
boarding pass boarding pass
แล้วสนามบินจะโก้อะไรขนาดนั้นไม่ประกาศเรียกหน่อยวะ ก็คืออยู่แค่ตรงเนี้ยเองอ่ะเดินไปตรงเนี้ยไม่เรียก
เออ อ๋อ
ก็ปล่อยไอ้สองหน่อนี่ตกไปเลยนั่ง
เหรอ
ทาครีม ตกเครื่องเลิก
แล้วเราใช้เวลานานไหมกว่าจะจัดการถึงวันได้
ไม่นานอ๋อไม่ถึงตอนซื้อตั๋วใหม่เหรอคะนานเพราะว่าทำใจไม่ได้เฮ้ย
เออ
ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วก็คือไฟล์ต่อไปมันนานประมาณ 12-13 ชั่วโมงเลยค่ะที่ต้องอยู่
อ๋อ12 12 12 13 ชั่วโมงนั่นเราทำอะไรอ่ะ
โอ้โหนอนคว่ำนอนหงายนอนตะแคงข้างนอนตีลังกากลับมานอนคว่ำใหม่ก็ยังไม่ได้บินค่ะ
เออ นี่เป็นประสบการณ์การตกเครื่องครั้งไม่ได้เคยเห็นเลยครั้งแรก
ใช่ ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะแล้วก็มองหน้ากับผู้จัดการสองคนพอไม่มีใครให้ด่าแล้วบอกว่าแลกหมัดกันคนละทีมไหมล่ะจากที่ไม่ช่วยกันดูค่ะต่อยกันเองคือเครียดแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
เออ เออ แล้ว ต่อไปนี้เราจะยังไงครับพอ
ต่อไปนี้จะไม่ตกเครื่องอีกแล้วค่ะแต่ตั้งใจดูทั้งจอจะดูทั้งตั๋วให้ดี
เราจะไปก่อนเวลา
ไปก่อนเวลาทุกที่แต่ไม่เดินขึ้นนะดิ
<laughs>
ประทินผิวประทินอะไร
ก็ได้เวลากี่รู้เลยตรงหน้าบอร์ดออกเลย
ใช่แล้วคือหน้า gate จริงๆแต่อยากให้รบกวนพี่ๆสายการบินทุกที่ฝากตามหน่อยนะคะอะไรอย่างงี้
คือเขาไม่ได้ตามเราเลยไม่ได้ประกาศไม่อะไรเลย
เขาไม่มีประกาศด้วยค่ะเขาสงบสุขมากๆแล้วที่สนามบิน ดูไบค่ะ
ดูไบ
จบ
แล้วเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมในการเปลี่ยน
ทั้งหมดค่ะ
ทั้งหมดโอ้โหเท่ากับซื้อตั๋วใหม่เลย
จ่ายใหม่หมด ใช่ค่ะ
ก็เริ่มพอกหน้าใหม่ไงแล้วก็นอนในเรา12 ชั่วโมง
นอนพอกนอนซึมหมอนก็แล้วลุกขึ้นมาทาใหม่ก็แล้วไม่สนใจ
เอามาเรื่องเซอร์ไพรส์วันเกิดก่อนที่กราฟถือเค้กมาหลายคนแซวว่า
อ๋อ
น่าจะได้ร่วมงานกันเป็นสักเรื่องหนึ่งเพราะว่าดู moment มันได้
ตอนนี้ก็มีร่วมงานกันอยู่ค่ะล่าสุดก็เป็นแบบแฟชั่นเซ็ตอยากให้รอติดตาม
หลายคนอยากให้มีแบบซีรีส์คู่กันอะไรคู่กันว่าเค
ยินดีค่ะ
มีได้
ได้ไหมคะ
ได้
โอเคนะคะถ้าเกิดว่าคิวได้ตรงกับน้องก็เล่นได้เลยค่ะ
แต่ว่าทรงผมเราดูเหมือนนี่นะนักแสดงนางเอกจีนเลยนะ
ทรงผม
ตอนที่เขาไปเซอร์ไพรส์เค้กแล้ววิ่งมาตอนนั้น
เราไม่รู้ไงเรากำลังกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่เราก็ไม่ได้คิดว่าแบบเขาจะมาเซอร์ไพรส์อะไรผมมันก็แป้ๆหน่อยอะไรอย่างงี้
แล้วเราหนีไปไหนอะ แต่ว่าที่ออกจากกล้องไปคือขยับผมเพื่อจะไปเข้าเฟรม
ขยับผมแป้กว่าเดิมอีกว่าอากาศร้อนนิดนึง
เอาเป็นว่าเราติดตามผลงาน
ถามพี่ใบเล็กว่า
เอาเราติดตามผลงานค่ะน่าจะประมาณเดือน10เนี่ยน่าจะเดือน10แล้วนี่เดือน10ปะ
นี่ตุลาแล้ว
ใช่
ใช
นี่เดือน 10
่
เดือน 11แล้วกันค่ะน่าจะได้ชม
แล้ว อ้าว
ผู้จัดการบอกยังไม่รู้
เนาะ
เออ
ก็ทำอีกหนึ่งเรื่องเห็นว่ามีคนชอบ DM แปลกๆมาจนเราเองเลิกเปิดดู
เรื่องจริง
มันแปลกขนาดไหน มันไม่เหมาะสมเลยใช่ไหม
อันนั้นบอกใจ
มองพี่เหม่อว่ะ
หรือว่าแบบรู้เลยเขา
ขอ
มอง
DM
ความช่วยเหลือเลยอ่ะเป็นแบบ
พี่เหม่อ
เออ
ลามกบวกอนาจารกึ่งถาวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่ะไม่งั้นเริ่มจากลามกกับประมาณไหน
บอกว่าพูดตรงนี้ไม่ได้จริงๆ
บอกว่าอ่านไม่พูดไม่ได้เห็นไหม
พูดไม่ได้จริงๆเดี๋ยวปิดตรงนี้แล้วเดินไปกระซิบเลย
แสดงว่าอนาจารก็คือมีเป็น แสดงว่าอนาจารคือมีเป็นรูปเลย
เออ
ทุกแบบ
รู้แบบ
ตอนเราเปิดไปครั้งแรกเรารู้สึกยังไงว้าวหรือว่าวู้
คือสมัยก่อนครั้งแรกๆเมื่อหลายปีนู้นที่เคยเห็นอะคือเหมือน Instagram เขายังไม่บล็อกภาพที่มี
เออลูก
ล่อแหลม
ลักษณะจำเพาะ
เออเออ
อ่า
แต่ตอนนี้เขาน่าจะจำเพาะบล็อกได้แล้ว คิดว่า
แสดงว่าเขาไม่ได้มา inbox มาจีบเฉยๆแล้วตอนนี้คือ inbox มาแบบว่า
เหมือนเขาเกลียดมากกว่าค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็บอกว่ามันเล่าไม่ได้ไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ก็ทำให้เราขยาดในการที่จะเปิดดู inbox ไปเลยเหรอ
จริงๆค่ะมันแปลกมากจริงๆค่ะหนูไม่หลอกเลยเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูใหม่เลยตอนเนี้ย
อะไรอย่างนี้ถ้ามีคนเขาอยากจีบเราจริงเราก็ไม่เปิดเลยดิ
ก็อาจจะเราอาจจะแบบเดินบันไดเลื่อนแล้วเจอกันหรือมาเจอกันตามงานหรืออะไรอย่างงี้
เล่นซีรีส์เยอะเนอะ
ใช่ไหมประสาทเนาะ
ดูเหมือน
ไม่แต่ ใน inbox ไม่ได้จริงๆ
เออ
ส่วนตัวกลัวแล้วกังวลไหมคะพอมันเริ่มลุกลามมาด้าน
กลัวมะ
DM หรือว่าอะไร
เราไม่ได้เห็นเลยมานานแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรแต่ตอนเปิดครั้งแรกๆยอมรับว่า โห
ถู
ผู้หาถ่ายกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เรามีอะไรอยากจะฝากบอกทำไมคนที่ inbox มาว่า
ไม่เป็นไรค่ะ ตามสบายไม่เห็นแล้ว
ไม่เปิดดูแล้ว
ไม่เปิดแล้ว
แต่ชีวิตปกติมีใครลักษณะจู่โจมแบบนี้เวลาไปไหนมาไหน
ไม่ค่อยค่ะเฟิร์นโชคดีแฟนๆเฟิร์นจะน่ารัก แล้วก็สมมติว่าเราออกงานเนี้ยเขาก็จะช่วยช่วยกันดู อะไรที่แปลกหน่อยเขาก็จะช่วยช่วยกันกัน
ไม่เจอลักษณะแบบจู่โจมเข้ามาแบบว่าอุ้ยตั้งหลักไม่ทัน
ไม่มีค่ะไม่มีเลย
โอเค
อ่ะโทรศัพท์ใบเฟิร์นอยู่ไหน
ขอบคุณค่ะ
เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย
โทรศัพท์ใบเฟิร์นอยู่ไหน
น้องทำเอาขอดูหน่อย
อ่ะให้ยายเล่าสิยายเล่าดิ
ดู inbox ขอเปิดดู inbox
เล่าให้ฟังดิ
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น เออแป๊บนึงนะ
ใครจะเอาชูมือหน่อยไม่ได้ยินเสียงหรอกชูมือเอา
รูปนึงนะอีกรูปนึงนะ
พี่ตีเดี๋ยวขอดูพี่ตีนะ
อาจจะส่งให้เลยค่ะส่งให้เลยค่ะ
มอนชิชิ
โอเคเลิศขอบคุณครับ ช่วงนี้นะเบอร์1 2 3
ก็ฟังเสียงค่อย
ได้อุ๊ยสวยมากเลยอะ
ช่วยมาฝั่งนี้ ขอโทษค่ะเพิ่งเคยออกงานครั้งแรก
เขาถามเลยได้ไหมอ่ะ
ยินดีค่ะ
สวยขนาดนี้ทำไมยังโสดอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่รู้เลยค่ะ
มีนะ1 2 3
เนื้อคู่กำลังเดินทาง
เดินทางนาน
โอ้ย
ไม่ตอนนี้ซื้อตั๋วอยู่
เนี่ยคู่อยู่กาแล็กซี่ไหนเนี่ย
อยู่ในท้องแม่อยู่
โอเคไหมโอเคไหม
โอเคนะครับ
เดี๋ยวจะมีเขาจะมีช็อตถ่ายรูป
เดี๋ยวผู้บริหารจะถ่ายอีกรอบนึง
รู้สึกไงบ้าง
เราจะเคลียร์โต๊ะนิดนึงนะครับ
แบบว่าละครเราจบ
ช่วยเก็บไมค์ก่อนครับเก็บไมค์ครับแป๊บเดียวให้เขาเก็บไมค์
ได้
หรืออะไรเงี้ยรู้สึกไงเราเป็นแบบไวรัล
ไอ้พวกมีมในละคร